จะมาทานสิ่งที่มินเนี่ย love อยู่แล้วกับหม่าล่าหม้อไฟกับ Shining Taste ที่นี่เนี่ยได้เรียกว่าเป็นหม้อไฟตุ๋น8ชั่วโมงอ่ะคือเอาหม้อไฟอ่ะไปตุ๋น8ชั่วโมงใช่ไหมหม้อมันเลยนิ่ม
ก็คือทางร้านเราอะค่ะจะมี
อ๋อนึกว่าเล่นมุกกับเราด้วยขอโทษค่ะ
<laughs> ร้านเราจะเป็นเบสพะโล้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
น้ำซุปของเราทุกตัวเนี่ยค่ะจะผ่านการเคี่ยวแล้วก็ตุ๋นมา
เออ
8 ชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็วัตถุดิบที่อยู่บนสายพานในเป๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะตุ๋น 8 ชั่วโมงค่ะ โดยใช้น้ำตุ๋นที่เราเคี่ยวมา 8 ชั่วโมงเหมือนกัน
ซึ่งการตุ๋น8ชั่วโมงจะทำให้ทุกอย่างมันมีความแบบเข้มข้นมีความแบบสะใจในการทานมีความนุ่มอะไรยังไง
ใช่ค่ะเข้มข้น ใช่ ใช่ค่ะ
อยากทานแล้วอยากทานแล้วเห็นว่ามีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีทั้ง
<laughs>
à la carte ด้วยยังไงคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโปร 159 ช่วง
ว้าว
11 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ แล้วก็จะทานได้ตามสีจานที่อยู่ในเซตเลยนะคะ
เฮ้ยนี่คุ้มมาก
ก็จะมีสีเหลือง 4 แดง 2 น้ำตาล
อืม
1 แล้วก็ได้ข้าวไปด้วยได้น้ำจิ้มไปด้วยค่ะ
อืม หน้านี้ดีกว่าสนใจอันเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่เราจะเริ่มต้นที่ตัว 298 ค่ะ
นี่
ร้านเราก็จะเน้นไปทางพวกของตุ๋นค่ะ
นี่ไงของตุ๋นที่เขาบอกกันค่ะว่าเป็นหม้อไฟตุ๋น8ชั่วโมงเธอตุ๋นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ตุ๋นตีนไก่ตุ๋นหนังหมูตุ๋นกระเพาะหมูตุ๋นขาเป็ดตุ๋นไปปีกไก่ตุ๋นหูหมู
ตุ๋ยลิ้นหมูตุ๋นปลาหมึกบ้านตุ๋นกุ้งขาวตุ๋นปลาหมึกสายตุ๋นเต้าหู้ขาวตุ๋นหัวไชเท้าตุ๋นค่ะ
สมุนไพรตุ๋นค่ะเมื่อกี้ถ่ายทันไหมคะจะบอกว่าเนมินจะมาชิมทั้งหมดเลย8ซุปนะคะซึ่งมี base พะโล้มากมายนี่แน่นอนว่าคนอย่างพี่ต้องมาเลือกทานบุฟเฟ่ราคา
498 ค่ะ
498